Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear me now? There's no
อ่านะครับผมก็กลับมากับ เอ่อเกม Bully นะครับผม Bully part ที่สองนะ chapter ที่สองเออนะผม ซึ่งก็ไปนอกรอบมานิดหน่อยผม เล่นอะไรกันเนี่ยพวกมึงเนี่ย เดี๋ยวก็เจ็บกันหรอก นะฮะเดี๋ยวดู ไอ้ควายเล่นอะไรกัน เอ้ยเอ้ยหนังติ๊กหนังติ๊กไม่ได้
I was just looking for one of those.
ก็ ไม่ทำภารกิจเลยนะผม ก็ตอนแรกก็ ลืม save นะผมไอ้ที่เราเล่นกันอะเออ ก็เลยต้องเริ่มต้นใหม่ผมตาย ผมจนได้ท่านี้มาละ อืมผมแล้วก็ ตีท่านี้นะแม่งแรงสัตว์นะครับผม นะ ไปเลยอีหนุ่ม โอ้จักรยานจักรยาน จดไม่รอผม อุ้ย ยังไม่เรียนนะครับ เออเออเออเฟี้ยวอย่าเฟี้ยว จัดเลยอีเหาะนะผม ถ้าใครจะคิดจะซื้อจักรยานอย่าอย่าไปซื้อนะผมเชื่อผม เออ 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 ผมอย่าไปซื้อเลยนะผม อืม เออสตาร์ทรัดรัดรัดอะไรช้อปปิ้งช้อปปิ้ง เออ โหป้าแม่งเถื่อนโหป้าสูบบุหรี่เกาตูดด้วยไอ้เหี้ย มึงทำอาหารให้เด็กยังไงเนี่ยป้า ฮะ ป้าแม่ง นะครับผม ไปไหน เอ่อบวชไทม์ บวชทาวเวอร์ กากนะเราไม่ขับนะเราไม่ขับจักรยานไปนะผม อืม นะผมก็ อุ้ย นะฮะ อาจจะตัดคิวนะผมเนื่องจากมีอะไรหน่อย นะผมเนื่องจากพี่เรียกเมื่อกี้ผมก็ไปหาพี่แป๊บนึงแล้วกลับมาแล้วนะเอ้ย อ๋อเอ้ยอะไรวะ อ๋อเข้าไปร้าน แต่ลืมจำไม่ได้
Hello.
แล้ว
Ah, yes.
แล้วก็ออกครับ เพื่อ เข้ามาแค่นี้เพื่อ
Hello. This might come in handy.
ไป
Come sit here.
ก็เอิ่ม โอ้ตำรวจชิบหายละโอ้ย ของดีบุกโลกไอ้สัตว์ ต่ำ โอ้โหแม่งชนกูแล้วเนี่ย
Might find a use for that.
โอ้วันนี้ได้ปะน่ะ นะขอลบหน่อย ตำรวจมันจะฆ่าผม นะอาศัย ไอ้เชี่ยแม่งค้างว่ะ ตำรวจไม่อยู่ จุไว้จุจุ กูเจอแล้ว ของดีตำนานไอ้สัตว์ เชื่อ เอ้ยกูรอดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เรียบร้อยส่งภารกิจได้แล้ว เฟี้ยวศาสตร์ จบแล้วแต่อุปสรรคก็คือมีอยู่ไม่มากนะผมเนื่องจากเราต้องเข้าไปแล้วก็ ฝ่าอุปสรรคอาจารย์ให้ได้นะผมนี่อย่างเฟี้ยวเฟี้ยว เป็นครับในโรงเรียนเนี่ยเอ้ย เออไป ฝ่าอุปสรรคอาจารย์ อ่ะ
Um, you better use that meat soon. The clerk said it expires at midnight.
เร็วๆเลยจะรีบไปเรียน
Nonsense! There are no fuzzy eaters at Bullworth.
เข้มเบี้ยว อ่ะ
It'll last for a month!
เชอได้สิบห้าบาท สิบห้ายูโร สิบห้าอะไรวะ ห้าปอนด์เหรอเออช่างแม่งเหอะ
I always knew I could do it.
แต่รู้ตอนเนี้ยกูต้องรีบไปเรียน เชอะ โอ้โห
Good day, everyone.
กูว่า แล้ว
I'm Mister Matthews, your geography teacher. I know you're all enthusiastic and ready to learn.
กูไม่ชอบเลย กูไม่น่าเข้ามาเรียนเลย
Otherwise, why would you be here?
กูรู้ประเทศเดียวอะ เดี๋ยว อิตาลีกูรู้
No, I'm sorry, that is incorrect.
อิตาลี เอ้า เออไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยวนะ เออ แล้วก็
Try again.
ท้ายพอง
Hmm, a fair guess, but I'm afraid it's wrong. Try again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 .
ฟินแลนด์
Try again.
ฟินมันต้องอยู่แถวนี้ฟิน
Try again.
มันฟินเนี่ย เอ
Try again.
อฟินเนี่ย
Try again.
เกณฑ์พองอ่ะ เออ
Try again.
ติดท้ายเกน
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 Try again.
ติด
Try again. If at first you don't succeed, try, try again.
ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบ ทั้งแม่งนะ ทั้งแม่งเลยนะอ่ะสกัดปั่นจักรยานหาภารกิจทำ ไม่ no man ไอ้หลบหลบอย่าอย่าอย่าไอ้อาจารย์อย่าอย่าไม่ได้ไม่ไม่ใช่อ่ะ เออดีหนุ่ม ต้องเรียนทุกคาบนะผมขาดไม่ได้อะ ถึงแม้ว่า แบบ วิชาจะน่าเบื่อแต่ก็เรียนเรียนไปเถอะผม เออเรียนเรียนไปเถอะครับผมเออใช่ เพราะว่าอาจารย์เขาก็ตั้งใจสอนเราก็ต้องตั้งใจฟังนะเราเราขี้เกียจทำงานเราก็ฟังเดียวก็ได้ผมก็ได้ความรู้กันเย็ดเดี๋ยวเออเออเออสัตว์เอ้ย เดี๋ยวภารกิจไหน แมปแผนที่ ไปนู่นเลย ไปหนึ่ง ดึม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  เสียเสียบัตรนั้นใช้ได้ตลอดชีพนะผมอ่าเรียบร้อยไปเลย
Offensive, degrading, patronizing, stereotyping crap. Die!
Hey, lady, you okay?
No, I'm not okay! Look at this!
It's just a garden gnome.
No, it's not! It's an insult! It's a joke! It's
อย่างวะ
All sorted.
เดี๋ยว เอ่อถ้าคุณอยากได้ของของรางวัลอะไรประมาณนี้ผมให้เข้าที่นี่นะผม ตรงนี้นะผมถ้าเล่นมากๆจะได้สามารถได้ได้อะเดี๋ยวดูมีอะไร อันนี้สิบ ticket นะผมอ่าสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าผม ก็คือ ครั้งมันได้สาม ticket สี่ ticket เนี่ยประมาณนี้นะผม อ่ะเหอะอ่ะยังไม่เล่นนะฮะทำภารกิจก่อนเอาให้เสร็จเดี๋ยว ค่อยนอกรอบใหม่นะ ไปหนุ่ม โอ้ไอสัตว์ของกูไอเย็ดแม่ของกูของกู มามึงจะฟันกับกูเข้ามา อ่า อ่า เออกูให้จับเลย จับดิ ปล่อยมือ แวบ แวบแวบแวบ คุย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 
Back at the station is where we do the tune-ups.
อี
And that... So, is it worth it now that you're gonna get busted and all?
ลงไปไวมากไอ้มันหายไปเลย
You! Why are you not in class?
คุยจ้า แควกได้นะเอาไม่จับเลย จับดิ อ
That hurt you much more than it hurt me.
ี บัสเต็ดนะบัตบัสเต็ดมาช
I hope I never get to be an idiot like him.
I told you I'd bring you down.
วิชาชื่ออะไรวะ
I hope
โอ้ ยเฮียภาษาอังกฤษ
everyone's ready to learn something. This isn't English class, you know.
กูเจอแต่ วิชาเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ กบพากบปะวะโอ้ยเฮียสี่นะห้าสิบเท่ากับอะไรอ่ะเอ่อห้าเก้า
Pay attention!
โอ้ยเฮีย
Wrong. You're not even trying, are you?
พอง
You can do better than that. Wrong. Wrong. Wrong.
พองพองนะ
Wrong. Wrong. Do you even know which class this is?
พองพองพอง ไอ้เหี้ยเหี้ยน่ะดึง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 ไอ้เว้ยก็กูพองอ่ะเอ่อ question
School rules are quite clear on this subject.
โอ้ยบอสเสียง
Quite clear. No alcohol on school.
อ๋อ อ๋อไม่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 กินเหล้าในโรงเรียน no alcohol on school อ๋อตรงนี้จำได้นะผมมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะมันอยู่ตรงนี้ เออ
Better collect this.
นะฮะก็เคยเล่นจบแล้วแต่ว่าจำภารกิจไม่ได้ภารกิจมีอะไรบ้างก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะสามสี่รอบนะฮะทำตะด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 ำ
I...
ตะดำ
These are drunk.
ตะดำตะดำตะดำ
These are very serious allegations, Mister Hattrick.
เห็นปะเห็น ไหม
You'll see. He won't get away with it this time. Get that kid!
แต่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 
I am going to bring you to justice, I swear.
ที่กูจำได้ห้องท้าย
I order you to wait!
ตึกดึบ ดำแต่ดำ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 วู้
Whee!
Here they are. I think that's all of them. Thanks, Jimmy. You're welcome, Miz Please, take this.
เย็ดแต่กล้องด้วย แต้มแล้วก็จะมีวิชาใหม่ก็คือเรียนกล้องไงวิชาใหม่ครับผม อ่า
And done.
เก็บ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  อืมกูได้เวลามันละ
Gotta go, Jimmy.
พงต่อยพงต่อย
Stupid.
ห่วยมากไม่เข้าท่านะส่วนถ้าเป็นแบบยึดที่อย่างนั้นผมจะไม่เล่นนะผมจะเล่นอยู่ที่หนึ่งแต่ก็จะไม่ค่อยเล่นนะผมเพราะว่ามันมีด่านหนึ่งอะที่ให้เล่นเกมซูโม่อะเออกูเล่นไม่ผ่านว่ะนี่โคตรยากเลยแม่งก็เลยไม่เล่นแม่งอะอีเล่นเรื่องเคลียร์ก็พอใจแล้วนะอะไรอะ
Bunch of thieving jerks!
Character sheet เหรอ
What's up?
ไอ้เหี้ยกูปวดขี้ชอบเพลงเนี้ยไอ้เหี้ยมันเฟี้ยวไอ้สัตว์จังหวะมันเฟี้ยวดีอย่างอย่างเถอะวะ
All right, you've got something to Melvin's. Give it up.
เดี๋ยวดู เลย
All right, I'll give it to you if you beat my friend in a little game.
หัวต้นตีนไอ้เหี้ย
He kicks you in the nuts,
มึงไฟกับกูเลย
you kick him in the nuts until one of you gives up. If you win, you get the sheet. If not, we keep it. That's just stupid.
Maybe, but I go first.
That's some funny stuff right there.
I want... Okay, you win.
Score! Somebody wants to be handicapped.
อุ้ยสัตว์เจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ยเตะไม่พักกับมึงอะอืม
First time I'm...
เต็ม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 
Yeah! This is the funnest piece of paper I've ever had. What? You forgot your plus speedy boots or whatever.
เหยียด แม่
Hey, buddy. What's going on?
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยภารกิจ quest เน่าเลยสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
Come on! At least try to catch me.
ห่วย
You run like my crippled grandma!
แล้วกูไปไหนเนี่ย
You forced the
Why does he always wear that
อู้ยเหี้ยมาตัด
staff to drag you in here.
ยงตัดหญ้าไอ้กู
Quite extraordinary.
มันเสียเวลาปะ เนี่ย
This is your only warning.
เออมึงรีบบ่นเถอะ เอ้ยไม่โดนนี่ว่ะ โอ้จบเลยเฮียกูกำลังเฟี้ยวเลย ช่างแม่งครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็โมโน้ตเรียนทั้งวันเนี่ยทำภารกิจ quest ให้จบจบไป ฮ่าเหนื่อยจะจริง เฮ้ยยังไม่จบเว้ยเฮ้ย ยังมีอีกรีบออกเลยรีบไปรีบไป เสือ ชีสอ๋อมาไอพวกเคี้ยนั่นมันขโมยชีสมันไปอะ แต่กูเอาคืนให้ เอานี่ก็อันนี้ง่ายกว่า
Utter gross out.
All right, you've got something of Melvin's. Give it up.
All right, I'll give it to you if you beat my friend in a little game. He kicks you in the nuts, you kick him in the nuts until one of you gives up. If you win, you get the sheep. If not, we keep it.
That's just stupid.
Maybe, but I go first.
That's some funny stuff right there.
I am okay, you win. I give up.
Somebody wants to be handicapped.
Mine now.
That's all you got.
I'd like to see him get hurt. You're such a
This is the funnest piece of paper I've ever had. What?
Hey, I'm going to
What's with the unfair fight?
Oh,
Oh!
I'm gonna thump you really hard. Throw this away.
Why don't you just take...
Oh, come on!
There's no such thing as magic, dweeb.
Oh, no! I can't stand violence! Get that ogre! Slay him! That's what you get for messing with the wrong people! And don't you forget it!
What have we here? So much stuff just lying around.
โหศาสตร์ โอ้ยเบช อืม ก็
Booyah!
Your dog pissed on your pants, Dingus.
Don't be stupid!
Me? Fight me, Pee-wee!
This is for you!
หลบสิครับหนุ่มสาว โจทย์กู
Please help us, Jimmy!
จัดเลยหนู เอาไป เอาไป
See a word.
อืมสวย
That's for me.
จบได้หนูเอ้ย ใจมาก
Get that got you in my sights.
หายหมดเลย ดึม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 เดอะเดอะเดอะดึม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 
You recovered my precious documents. Thank you, sir. You are a noble man indeed. Just give me the money, Melvin. You have earned it. And don't forget about the wrenches.
เรียบร้อยไอ้หนุ่ม
Brilliant! Sweet! I don't understand why more people don't play R P Gs. Hopkins comes through.
เรียบร้อยก็นอนแล้วเนาะ
I really love bunnies.
อ่ะแล้วก็พอแค่นี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวจะไฟล์ขนาดคลิปมันจะเยอะเกินไปนะครับผมก็ ก็จบ กับ chapter สอง part ที่หนึ่งนะครับผมอ่ะ save แป๊บก็ อ่ะนะผมเรียบร้อยแล้วก็ วันนี้ก็ฝันดีนะครับผมอ่า Bully ก็จะต้องไปแล้วนะผมเจอกัน chap ต่อเอ้ย chap chap ต่อ chapter สอง part ที่สองนะผมอ่ะ ส่วนวันนี้ก็ ไปแล้วนะผมอ่ะเราโทเกียน
She says I'm really special. Sick of all these stupid, ugly people everywhere. Like, get a life! I'll be here for you.
เพื่อ เพื่อ เพื่อเพื่อ
Violence solves all of life's problems, chump.
เพื่อนกันเขาจะจะไฟเลยเหรอ อ่ะอ่ะไปละอ่ะ บายบายมาวินมาแวะมาวินมาแวะไปละอ่ะอ่ะ อ่ะ ก็ขอฝาก Bully ด้วยนะว่าอาจารย์ให้จบให้ได้นะผมอ่ะ อ่ะโซนนี้ก็ ไม่มีแล้วเนาะ
What would you call a yardstick in the metric system?
อ่ะ เจอกันใหม่ใน
The speed of light times the speed of losers.
part ที่ สอง chapter สอง part สองครับผมอ่ะส่วนวันนี้ก็ ไปแล้วสวัสดีครับ
Oh yeah.
Yeah.